ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม เลื่อนชั้น หอปลุกโปร่งฟ้าสำนักพยากรณ์หลวง ชั้นบนสุดนอกจากเครื่องมือทางดาราศาสตร์ซับซ้อนมากมายแล้วยังใช้เป็นที่เก็บตำรับตำรา ชั้นตำราแนบผนังสามด้านสูงหลายจั้งทำให้ต้องมีบันไดหลายตัวสำหรับพาดปีนโดยเฉพาะ บัดนี้เป็นยามวิกาล มีเพียงชายชราผู้หนึ่งและซูถงอยู่ที่นี่ ชายชราเนื่องเพราะอ่านตำรามากเกินไปจนสายตาเสีย ใต้รักแร้หนีบตำราโบราณเล่มหนึ่ง กระโผกกระเพกออกจากห้องภายใน มาถึงช่องที่เจาะกำแพงเปิดออกไปเป็นทางเดินเด็ดดารา ทางเดินสายนี้ ยาวจากตัวหอออกไปหกจั้ง สร้างจากหยกหั่นไปแปดสิบเอ็ดก้อนเชื่อมต่อกันโปร่งใสแวววาว ย่ำเดินบนทางเท้านี้เมื่อก้มหน้ามอง คนขี้ขลาดย่อมสองขาอ่อนระทวย เมื่อยืนตรงนี้สามารถมองเห็นทัศนียภาพทั้งวังหลวงได้ ถือว่าละเมิดกฎเกณฑ์ข้อบังคับ ดังนั้น ภาพแผนที่ไม่ว่าชุดใดของราชสำนักล้วนไม่พบบันทึกเกี่ยวกับหอปุโป่งฟ้า ชายชราเดินไปจนสุดทางเดินหินหยก แงนเงยมองฟ้า สู่ถงน้อย รีบวิ่งมาห่มชุดคลุมให้หัวหน้าสำนักพยากรณ์หลวง สู่ถงปากแดงฟันขาวท่าทางปราดเปรียวกลับไม่กลัวความสูง นั่งลงอีกด้านหนึ่ง สองขาห้อยลอยกลางอากาศ ร่วมทัศนาห้วงอวกาศไพศาลพร้อมชายชรา สองแขนเท้าคางอย่างเหม่อลอย ซูถงน้อยสอบถามเสียงเบา ท่านปู่หัวหน้า มองเห็นบางอย่างจริงหรือ ฟังใต้เท้าผู้คุมนาฬิกาน้ำกล่าวว่าปีนั้น เห็นแปดเสาแสงทะยานพุ่งฟ้าจากแผนที่แปดแคว้น ก่อนล้มคลืนไปทีละสาย เหลือเพียงของราชวงศ์หลีหยางทะยานไปถึงวังสวรรค์ ในเมื่อเรียกขานว่าหัวหน้าสำนักพยากรณ์หลวง ย่อมเป็นไหวนันอีอันดับหนึ่งแห่งสำนักพยากรณ์หลวง ชายชรากระชับชุดคลุม หัวร่อเสียงเบาเอ่ยว่า แก่แล้วสายตาใช้การได้ไม่ดี มองสิ่งใดไม่กระจ่างแล้ว สูถงน้อยไม่คิดเช่นนั้น ท่านปู่หัวหน้ามีดวงตาสวรรค์ จะมองไม่กระจ่างหรือ ชายชรายิ้มอย่างจนใจ ดวงตาสวรรค์ วาจาของหวงสามเอกเชื่อได้หรือ เสี่ยวซูกุ้ย เฒ่าอัปรักษ์ชั่วร้ายนั่น คิดอาศัยตำแหน่งใต้บั้นท้ายข้าวางแผนให้เขาเอง ไม่อาจถือเป็นจริงเด็ดขาด หากกล่าวว่าดวงตาสวรรค์ ตัวเขาเองนั่นแลถึงนับว่าใช่ ความสามารถในการพยากรณ์ทำนายของข้ายังห่างไกลลิบลับ ซูถงเป็นเดือดเป็นร้อนแทน ไม่ดอก ท่านปู่หัวหน้า ไม่ใช่เดินหมากสองตากับจอมมารหวงนั่นหรอกหรือ แพ้ก่อนค่อยชนะ ไหนเลยด้อยกว่าเขา หากเดินหมากต่อไป เขาคงได้เรียกขานตนเองว่าหวงสองเอกแล้ว ไว้นั้นอีสายหน้า เอ่ยว่า ไม่ชนะไม่ชนะ เพียงแต่เดินไปได้ครึ่งกระดาน หวงสามเอกไม่ยอมเดินต่อไปแล้วเท่านั้น แม้ข้าได้เปรียบบนกระดาน แต่หากเขาลงอีกสิบเบี้ย ข้าก็พ่ายแพ้ยับเยิน ตอนนั้นข้าคิดว่าเสมอกัน สิบปีก่อนลองตึกตอง รู้สึกว่าเขาลงยี่สิบเบี้ยข้าก็คงพ่ายแพ้ ตอนนี้ลองทบทวนดู เหลือเพียงสิบเบี้ยแล้ว ฟ้าเท่านั้นที่รู้ ผ่านไปอีกหลายวัน ข้าอาจรู้สึกว่าเขาลงแค่ห้าเบี้ยก็พ่ายแพ้แล้วก็เป็นได้ ไม่แน่ ก่อนตายถึงเพิ่งล่วงรู้ว่า หวงสามเอกใช้เพียงหนึ่งเบี้ยเท่านั้นก็พลิกสถานการณ์ได้ นี่คือความร้ายกาจของคนผู้นี้ ราชสำนักแต่งตั้งมือหมากล้อมหลวง มีหวังจีซินเป็นผู้นำกลุ่มใต้ ซ่งซูถงเป็นใหญ่ในกลุ่มเหนือ ฝีมือการเดินหมากคลับคล้ายกับข้า แท้จริงแล้วยังห่างชั้นกับหวงสามเอก หวังจีซินกล่าวว่า หวงหลงซื่อเดินหมากดังไหวอินใช้ยุทธวิธี โจมตีย่อมพิชิตชัย วาจานี้เด่นชัด ว่าเป็นคนนอกอ่านเพียงตำราหมากล้อม ไม่เคยประลองหมากด้วยตนเอง สมควรเป็นไหวอินนำทัพยิ่งมากยิ่งดีต่างหาก ที่ร้ายกาจที่สุดของหวงสามเอก ไหนเลยอยู่ที่กลางกระดาน ท้ายกระดานต่างหากถึงเห็นพื้นฐานแห่งความชำนาญ น่าเสียดาย โลกนี้ไม่มีผู้ใดเดินหมากกับเขาได้ถึงท้ายกระดาน คาดว่านี่คือสาเหตุที่เขายุยงให้เกิดสงครามชุนชิว สำหรับเขา กระดานหมากสามเชี้ยเล็กเกินไปแล้ว ซูถงน้อย ที่ไหวนันอีเรียกอย่างสนิทสนมว่าเสี่ยวซูกุ้ย ลิ้นพันกัน เอ่ยว่า เช่นนั้น จอมมารผู้นี้ ใหญ่ไม่ใช่ไร้คู่ต่อกรในใต้ฟ้าแล้ว ไม่มีผู้ใดเดินหมากชนะเขาได้หรือ ไหวนันอีตึกตรอง ยิ้มตอบว่า เอาชนะเขาได้แทบไม่มี แต่เสมอกัน มี สองตาซูถงเปล่งประกาย ดึงแขนเสื้อไหวนันอี สอบถามอย่างอดใจรอไม่ไหว ผู้ใดกัน ไหวนันอี กลัวว่าซูถงน้อยจะจับไข้ ให้เด็กน้อยลุกขึ้นก่อนวางตำราให้นั่งรองบั้นท้าย แล้วตอบอย่างไม่รีบไม่ร้อน ฮ่องเต้ในตอนนั้นทรงออกไปต้อนรับด้วยองค์เอง ราษฎรหลายสิบหมื่น เบียดรอริมทางคอยต้อนรับ เสี่ยวซูกุ้ย เจ้าว่าคือผู้ใด ซูถงน้อยร้องอาเสียงหนึ่ง ทราบแล้วทราบแล้ว หลวงจีนจีวรขาว เทพเซียนที่กล่าวถึงทฤษฎีรู้แจ้งของวัดเหลียงฉาน ท่านปู่หัวหน้า บรรลุพุทธะฉับพลันได้จริงหรือ หมายความว่าข้ายืนไปเรื่อยๆก็บรรลุพุทธะอย่างนั้นหรือ หากเป็นจริงข้าเองก็อยากไปเป็นหลวงจีน ไหวนันอีเอ่ยเสียงทุ้มหนัก รู้แจ้งจริงหรือเท็จไม่รู้ได้ เพราะข้าไม่ใช่คนในสำนักพุทธ แม้ข้าศึกษาพระสูตรก็ไม่อาจพูดเหลวไหล แต่บำเพ็ญเต๋าเสียทรัพย์ฝึกฌานชะตาแตกฉาน พันจริงหมื่นแท้ ราชันผู้ครองแผ่นดิน หากงมงายในพุทธเต๋าย่อมไม่ใช่เรื่องดี เลื่อมใสในความพิสุทธิ์ของหวงเหล่ายังพอทำเนา สำหรับแผ่นดินก็เพียงเสียทรัพย์สินเงินตา ยังพอถือว่าเก็บจากราษฎร นำมาใช้กับราษฎร แต่หากเลื่อมใสพุทธก็เอ่ยได้ยากแล้ว ชะตามงคลเมื่อซ่านสลาย รวบรวมอีกก็ยากราวตะกายชั้นฟ้า ศาสนาพุทธแรกเข้ามาในดินแดนตอนกลางก็ถูกด้อยค่า ไม่ใช่เพียงเพราะการผสมผสานอย่างผิวเผินของสามศาสนาอย่างหรู พุทธและเต๋า แท้จริงแล้ว หรูและเต๋าที่เห็นสำคัญการหล่อเลี้ยงชะตาหรือปานที่สุด กังวลว่าสำนักพุทธจะทำลายความสมดุลแห่งดินแดนตอนกลาง ซูถงน้อยยิ้มเอ่ยว่า เช่นนั้นข้าไม่เป็นหลวงจีนจะดีกว่า ไวยนันอี ยิ้มยิ้มลูบศีรษะของซูถงน้อย เด็กน้อยเงยหน้าถามว่า ท่านปู่หัวหน้า ช่วงเช้าเป่ยเหลียงอ๋องมาที่สำนักพยากรณ์หลวงของพวกเรา ฉะไหนคนอื่นถึงหวาดกลัวแทบตาย ข้าไม่กลัวดอก ไหวนันอียืดตัวขึ้น ไม่กลัวก็ดีแล้ว ลอบเกียจค้านพอแล้ว พวกเรากลับไปทำงาน เร่งแก้ไขปฏิทินใหม่ชุดนี้เสร็จ ข้าจะได้หลับตา หากให้หลวงจีนจีวรขาวแย่งชิงไปก่อน จะกลายเป็นภัยพิบัติยากประมาณการ เคราะห์ดี ข้าเฒ่าชราตาพร่ามัว มีเจ้าคอยช่วยเหลือ เฮ้อ คาดว่าชาติภพหน้าคงไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นชะตาของผู้เปิดเผยลิขิตสวรรค์ สีหน้าซูถงน้อยเศร้าสร้อย ไหวนันอี หลับตาลงอย่างเหนื่อยแรง หันหน้าไปทางเปยเหลียง ชี้ไปทางนั้น เอ่ยเสียงเบา เสี่ยวซูกุ้ย หลังข้าตายแล้ว อาศัยเจ้าสยบปรามมังยักษ์ตัวนั้นแล้ว กองไฟก่อขึ้นสองกอง นักพอดเว่ยและสมนที่สถานะแตกต่างกันหลายคน รวมถึงอีโยเวย เจียงหนีที่ถือเป็นสตรีในครอบครัว รวมตัวกันอยู่ที่กองหนึ่ง ค่ายอักษรเฟิ่งอยู่อีกกองหนึ่ง สองกองห่างกันค่อนข้างไกล นับว่าเลี่ยงข้อคอรหาและรักษากฎเกณฑ์อย่างยิ่ง เผยหนันเว่ย แม้เป็นนางหงตกยาก แต่ยังพยายามดำรงท่าทีแห่งชายาอ๋อง เมื่ออยู่ว่าง ก็มองความเคลื่อนไหวของค่ายอักษรเฟิ่งอย่างสนใจ มองเห็นทหารม้าเบาที่ผัดกันอยู่ยามกลางดึก ไปมาเป็นระเบียบมีขั้นตอน หลังการต่อสู้ครั้งใหญ่ผ่านพ้น สองแม่ทัพต่างบาดเจ็บไม่น้อย แต่ไม่ว่านายกองหรือทหารชั้นผู้น้อยต่างไม่ดูห่อเหี่ยว ดูจากรูปปากของพวกเขา คล้ายกำลังเอ่ยถึงซื่อจื่อผู้นั้น แต่ละคนหน้าตาลิงโลดทีเดียว จิตใจของค่ายอักษรเฟิ่งยังรวมเป็นหนึ่งเช่นนี้ ชายาเผยยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ ความคิดหลบหนีแต่เดิมค่อยๆซ่านซา เทียบกับชายาจิ้งอันอ๋องผู้เป็นหนึ่งไม่มีสอง ตอนนี้ ตกต่ำถึงขั้นไปทำความสะอาดตู้โดยสาร เผยหนันเหวยทดท้อ ยื่นมือเข้าใกล้กองไฟ อบอุ่นขึ้นหลายส่วน ก่อนมองไปทางด้านซ้ายเป็นสตรีรูปร่างอวบอิ่มอุ้มแมวขาว ระหว่างไปตักน้ำด้วยกัน ได้สนทนากันไม่กี่ประโยค ก็ทราบว่าคารมคมคาย หญิงสาวสถานะแปลกประหลาดทางด้านขวาก็หน้าตาหมดจดอย่างแท้จริง เผยหนันเว่ยในฐานะชั้นเลิศแห่งทำเนียบสาวงาม ไม่กล้ากล่าวว่าอีกไม่กี่ปี จะเอาชนะสตรีในชุดสมถะธรรมดานี้ได้ จะว่านางเป็นสาวใช้ก็ไม่ค่อยคล้าย ไหนเลยมีสาวใช้ต่อล้อต่อเถียงถลึงตาใส่ซื่อจื่อเป่ยเหลียงได้ แต่หากกล่าวว่าเป็นคนหนูตระกูลใหญ่ก็ไม่ถูกต้อง มือเล็กหยาบกร้าน ไม่อาจเรียกได้ว่า ผ่องพรรณดังหยกขาว เป่ยเหลียงนี้เด่นชัดว่าคนประหลาดปรากฏเป็นละลอกสุดอย่างคาด คิดไม่ตก เผยนั้นเวย มองไปยังบริเวณที่ซื่อจือเป่ยเหลียงหายตัวไป เจ้าคนไร้ยางอายกระทำสิ่งใดอีก ศาลาสดับคลื่นจวนเป่ยเหลียงอ๋อง คืนนี้ ใบหน้าจิ้งจอกขาวซึ่งไร้ดาบคู่ที่หว่างเอว ขึ้นชั้นสาม